สวัสดีช่วงสายวันที่ 24 ตุลาคม 2564 มื้อนี้กีมาพยากรณ์อากาศประจำวัน พร้อมกับอัปเดตพยากรณ์อากาศล่วงหน้าตั้งแต่ 25 ไปจนถึง 28 ตุลาคม 2564 เพื่อพี่ๆน้องๆจะได้เตรียมตัวเกี่ยวข้าวนะจ๊ะไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับภาคอีสานมื้อนี้ 24 ตุลาคม 64 สิมีเมฆเต็มท้องฟ้าลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสิมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละ 10ของพื้นที่ส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากก็สิเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสหลายๆท่านก็ว่าหนาวแล้วหนาวหรือบ่หนาวจังใดมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวกันได้จ้าอุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียสสำหรับพยากรณ์ล่วงหน้าในช่วง 25-28 ตุลาคม 64 สิมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้เข้าสู่ฝั่งของประเทศเวียดนามตอนล่างส่วนจะแรงหรือบ่แรงเป็นถึงระดับพายุอยู่บ่เนาะก็ต้องติดตามกันต่อไปเดี๋ยวกี้อัปเดตให้ฟังสำหรับถ้าเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วอาจจะมีผลส่งผลทำให้ภาคอีสานตอนล่างมีเมฆฝนและฝนเพิ่มขึ้นได้แต่กะจะต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและสิส่งผลทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำอ่อนกำลังลงได้เฮาก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปเรื่องความแรงของพายุนี่บ่มีไผกำหนดได้เนาะถ้าพัฒนากลายเป็นโซนร้อนก็สิมีชื่อเอิ้นที่เพิ่นเอิ้นชื่อนั่นชื่อนี่นั่นล่ะจ้าสำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆชาวอีสานทุกผู้ทุกคนได้รับทราบจึงได้ก็ฝากช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานไว้ในเด้อจ้ากดติดตามให้แน่ขอบพระคุณหลายๆไปแล้วจ้าบ๊ายบาย